ทุกคนอวยพรวันเกิดพี่โก้ทุกคน ใดๆเราชอบพี่วีมาก คือคนโก้เขินทำไมปายเขินทำไม ทุกคนจับตาดูสองคนหลังจากคลิปนี้นะ ทุกคนจับตาดูปฏิกิริยาของคนในค่ายแล้วก็สองแสบของเรา หลังจากนี้หลังจากคลิปนี้ แล้วคลิปต่อๆไปทุกคน ดูคำพูดของแต่ละคนดูปฏิกิริยาของสองแสบของเรา ช่วงนี้เป็นช่วงจับผิดจ้ะ จับผิดคู่เพื่อนเนี่ย เขาเป็นเพื่อนกันนั่นแหละ อืม แอคปั่นก็ นั่นแหละ อืม ก็เขาเพื่อนกัน เราก็ไม่ได้ว่าอะไร เราก็แค่จับตาดูพฤติกรรมของเพื่อน พฤติกรรม เราก็แค่จับตาดูเพื่อนรักสองคนเขาจะมีปฏิกิริยายังไงกับคนรอบข้าง อืม กับคนรอบข้างมีปฏิกิริยายังไงกับเพื่อนรักสองคนนี้ แค่นี้เองไม่มีอะไร
แรงนะครับ ความบ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเด้อน้องเด้อสุขีสุขขังสตังมีไส้ตลอดปีตลอดไปเอาขอให้ประสบความสำเร็จครับผม
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. โอเค ชูแสงขึ้นมาสูงๆ สวยงามมาก สุขสันต์วันเกิดนุกธนดลในปีนี้นะครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นที่รักของคนแบบนี้ไปนานๆ แล้วก็ไม่มีอะไรจะอวยพรให้นอกจากขอให้เป็นบุคคลที่หัวใจเข้มแข็ง แล้วก็กล้าเผชิญทุกๆปัญหาที่มันเข้ามา แล้วก็ก้าวเดินไปด้วยหัวใจที่เข้มแข็งครับผม ขอบคุณครับ โอเค พี่สิงห์
ขอบคุณครับเพื่อน
อ่าพี่สิงห์เป็นตัวแทนของค่ายนะครับ ศิลปินพนักงานทั้งหมดนะครับอวยพรให้น้องนุกนะครับ ปีนี้ก็โตขึ้นมาอีกปีหนึ่งแล้ว
ครับ
โอ้เราอยู่ด้วยกันมานานมากหลายปีมาก วันนี้ก่อนอื่นเลยขอเสียงปรบมือให้แฟนคลับหน่อยฮะที่มาวันนี้ครับ โอ้โห พวกคุณคือสุดยอดมาก ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะฮะเต็มฮอลเลยนะครับวันนี้แล้วก็พี่ๆหน้าจอหมื่นกว่าท่านครับทักทายด้วยนะครับ ปีนี้เป็นปีเกิดของน้องนุกอีกปีหนึ่งนะครับ ก็ขอให้น้องนุกเติบโตแบบ เป็นศิลปินคุณภาพนะครับ เพราะว่าก็มีความตั้งใจอยากจะ พานุกไปอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราทำงานร่วมกันมานานพอสมควร แต่ว่าสำหรับผมแล้วมันยังมีอะไรที่คาใจผมอยู่ว่าผมยังทำไม่สำเร็จนะครับ ปีหน้าก็หวังว่าจะพานุกไปได้ไกลเพิ่มเติมขึ้นกว่านี้ ปีนี้ จริงๆนุกเดินมาไกลมาก อวยพรกันทุกปีเลย ก็อยากจะบอกว่ารักน้องชายคนนี้มากๆ แล้วก็พนักงานศิลปินทุกคนก็รักน้องนุกธนดลไม่แพ้กันนะครับ ทุกคนชื่นชมในตัวนุกแล้วก็ป่ายด้วยนะครับ คือเดินมาไกลมากเป็นแบบอย่างให้น้องๆศิลปินทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่นะรุ่นใหม่ที่เข้ามาก็แบบเอาน้องนุกน้องปายเป็นตัวอย่างมากเลยนะครับ ในความสำเร็จนะครับ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง การเงินทำธุรกิจก็ขอให้รุ่งเรืองนะครับ ก็ขอบคุณขอบคุณแฟนคลับที่ยังไม่ปล่อยมือนุกและก็ปายนะครับ ขอบคุณมากๆครับ Happy Birthday ครับนุกครับ
ขอบคุณครับพี่ชายขอบคุณครับ
เอาพี่วีได้ไหม พี่วีไหม อ่าพี่วีพนมอุทัยครับ
ครับ
เนื่องในวันคล้ายวันเกิดอย่าเห็ดอย่าเห็ดอย่าเห็ด
ให้ป๊อปนะให้ป๊อป
วันวันวันดีของน้องวันนี้อย่าเห็ดอย่าเห็ดอย่าเห็ด เนี่ยชอบชอบหยอกอย่างนี้นะครับน้อง เป็นคนที่น่ารักอย่างนี้นะครับกับไม่ว่ากับกับคนในครอบครัวหรือว่ากับ เอฟ ซี เองหรือว่ากับใครก็แล้วแต่เขาจะมีความเป็นกันเอง นี่คือตัวตนของเขาของนุกธนดลนะครับซึ่งทำให้ มี เอฟ ซี รักเขามากขนาดนี้นะครับส่วนพี่วีก็ เฝ้าดูความสำเร็จอยู่ใกล้ๆไม่ไปไหนนะครับก็ขอให้น้อง มีแต่ความสุข แล้วก็เป็นที่รักของ เอฟ ซี อย่างนี้ตลอดไปแล้วก็มีผลงานที่โดดเด่น เร็วๆมีชื่อเสียงโด่งดังมากกว่านี้แล้วก็มี เอฟ ซี ที่รักมากกว่านี้แล้วก็เป็นที่รักของ เอฟ ซี แล้วก็คนรอบข้างด้วยทุกๆคนเลยครับ
หอมแก้มหน่อย
ไม่บอก
หอมแก้ม
อย่าเห็ดอย่าเห็ด
หอมแก้มรอบนึง
อย่าเห็ด
เสียหนึ่ง
อย่าเห็ด อะไร โอ้ย
โอเคฮะ เดี๋ยวในช่วงนี้ศิลปินเราขึ้นมาเยอะมากนะฮะเดี๋ยว